สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรมาฝากกันค่ะ ว่านชักมดลูกยาดีใกล้ตัวคุณค่ามหาศาลค่ะ ว่านชักมดลูกจัดว่าเป็นยาสมุนไพรโบราณชนิดหนึ่งค่ะที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันนี้ ด้วยสรรพคุณเด่นในเรื่องรักษาอาการของสตรีเช่นแก้มดลูกพิการทำให้มดลูกเข้าอู่แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติปวดท้องระหว่างมีประจำเดือนตกขาวขับน้ำคาวปลาและอีกหลายๆอย่างค่ะ ซึ่งได้ผลดีจนมีการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆวางจำหน่ายในท้องตลาดอย่างแพร่หลาย สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับสมุนไพรว่านชักมดลูกนี้ต้องมาดูประโยชน์กันค่ะ ว่านชักมดลูกเป็นสมุนไพรที่ถูกจัดอยู่ในตระกูลของขิงเป็นกลุ่มเดียวกับขมิ้นชันเป็นพืชที่มีลำต้นมีหัวฝังตัวอยู่ใต้ดินอยู่หลายสายพันธุ์แต่มักพบในท้องตลาดหลักๆจะมีอยู่แค่สองสายพันธุ์เท่านั้นค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ว่านชักมดลูกตัวเมีย มีลักษณะหัวกลมรีตามแนวตั้งมีแขนงสั้น สอง ว่านชักมดลูกตัวผู้หัวใต้ดินจะมีลักษณะกลมแป้นมากกว่าว่านชักมดลูกตัวเมียค่ะ สำหรับสรรพคุณของว่านชักมดลูกค่ะ ตามตำรับยาสมุนไพรของไทยนิยมใช้ว่านชักมดลูกตัวเมียเข้ามาเป็นส่วนผสมหลัก มีสรรพคุณในการรักษาอาการต่างๆของสตรีไม่ว่าจะเป็นอาการประจำเดือนมาไม่ปกติปวดท้องประจำเดือนตกขาวเป็นต้น สอดคล้องกับการศึกษาวิจัยของแพทย์แผนปัจจุบันค้นพบว่า ว่านชักมดลูกนั้นมีฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิง หรือฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ช่วยในการรักษาสุขภาพต่างๆของสตรีวัยทองได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับวิธีการกินว่านชักมดลูกให้ถูกต้องค่ะ ว่านชักมดลูกสด หนึ่ง ให้นำหัวว่านมาปลอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นนำมาต้มแล้วนำน้ำมาดื่มค่ะ สอง นำหัวว่านชักมดลูกไปฝนให้ละเอียดผสมดองเข้ากับสุราใช้ดื่มเพื่อแก้ปวดมดลูกค่ะ สาม นำว่านชักมดลูกมาตำให้ละเอียดเป็นผงจากนั้นนำไปผสมกับน้ำผึ้งแล้วปั่นให้กลายเป็นยาลูกกลอนหรือนำผงของว่านที่ผสมกับน้ำผึ้งไปชงดื่มกับน้ำร้อนก่อนอาหารสามมื้อค่ะ ส่วนว่านชักมดลูกแบบสำเร็จรูปในปัจจุบันนี้มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับว่านชักมดลูกออกมาวางขายในลักษณะแบบสำเร็จรูปกันมากมายเลยละค่ะควรอ่านฉลากให้ละเอียดและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ สำหรับข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ปัจจุบันนี้มีผลิตภัณฑ์มากมายจำหน่ายในท้องตลาด ซึ่งว่านชักมดลูกตามตำรายาโบราณ ไม่ใช่ยาที่ต้องกินเป็นประจำ แต่ควรกินแค่บรรเทาอาการขณะที่เป็นแล้วก็หยุดค่ะ ดีที่สุดคือช่วงหลังคลอด ไม่ใช่กินติดต่อกันเป็นเวลานาน เนื่องจากเป็นยาร้อน หากกินแล้วช่องคลอดแห้ง ผิวแห้ง ควรหยุดกิน แต่ถ้าประจำเดือนไม่มา ไม่สบายก็กินได้เป็นครั้งคราว พออาการหายก็ควรหยุดค่ะ หากว่าคุณต้องการประโยชน์จากสมุนไพรว่านชักมดลูก ควรเลือกทานจากผลิตภัณฑ์ที่ไว้ใจได้ มีฉลากรับประกันคุณภาพ มาตรฐาน อย.และทานตามคำแนะนำข้างฉลากด้วยนะคะ แม้สมุนไพรไทยจะมีประโยชน์มาก ก็ควรทานในปริมาณและวิธีการที่ถูกต้องเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตสาระดีๆจากช่องของเราก่อนใครค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ